มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูนะฮะ วันนี้ก็พัฒนาทางเข้านะครับ ปึ๊บ นี่คือหญ้าพึ่งพักนะครับ มีเอาเงินมารอ รอด้วยนะครับ ส่วนอาปล่อยให้เล่นหนำใจนะครับ สุดท้ายไม่ถึงห้านาทีนะฮะวิ่งมา ครับโน่น ขี้ดื้อนะครับ โน่นพี่ปานก็อยู่โน่นนะฮะ กับลุงศรีนะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ก็ น่าจะเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ผมมาเร่งช่วยให้พี่ปานเสร็จก่อนนะครับทางเข้าบ้านพี่นานะครับ เพราะว่าเราก็มีภารกิจอีกยาวนะครับ ช่วง เก็บเกี่ยวข้าวนี้นะฮะก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ นะครับ เราก็ ตัดให้เสร็จนะฮะก่อนจะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวนะฮะ น้ำมันก็มีน้ำคนก็มีนะครับนู่นถังแดงนู่น นะครับ ตัดหญ้าข้างในบ้านเสร็จแล้วก็ มาลุยนอกบ้านนะครับต่อ พี่ปานก็มาแล้วนะครับ อืม อืม ตัดหญ้าเสร็จ วันนี้ก็แดดนะฮะแดดร้อนมากนะครับ ดูนะหัวขอ นู่นนะฮะ ตะมุตะมินะครับ เป็นฮอนเป็นฮอนนะครับ โน่นพี่ปานก็ ถือถังน้ำไปแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าน่าจะทั้งวันนะครับ นี่ของบ้านอยู่ พี่นาก็ น่าจะไป ครับ โน่น ปีนี้เขาไม่ได้ ดำนานะฮะเขาก็จะได้เกี่ยวข้าวนะฮะดูเนี่ย ข้าวขึ้นฝั่งโน้นเห็นไหม นะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ โน่นนะฮะ โอ้ อ่า ทำงาน อีลาไปเข้าบ้านบ่ ฮะ เข้าบ้านพร้อมพี่โน่บ่ หืม บ่ อีลาสิเข้าบ้านติ อืม สงสัยน่าจะร้อนนะครับ ดูนี่ เอ๊ะมาดูนะฮะ ข้าวพี่นา นะครับมา ก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ สุดกำแพงนะครับ แล้วก็ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับอันไหนที่เข้าได้ก็เอาเข้านะฮะไหนเข้าไม่ได้ก็ ไม่เข้านะครับก็ใช้เครื่อง สะพายนะครับ ของลุงศรีนะครับ เข้าไปนะครับ ถึงจะตัดได้นะครับ อุ้ย วันนี้ก็แดด แดดร้อนมากนะครับ นี่ ตัดกิ่งอะไรอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ต้นทองไรนะฮะ ปลูกต้นไม้ให้ทำให้ให้เป็นร่มนะครับ เราไปอยู่ตรงไหนเราก็จะมีร่มอยู่นะครับ ฟินฟิน ลมเย็น อีลา อีลาเขาไปอาบน้ำกับจันเจ้า จันเจ้าเนี่ยอาบน้ำเนี่ย จันเจ้าร้อนนะจันเจ้า กระโดดลงน้ำตรุ้มเลยเนี่ย พี่นาน่าจะกลับมาตอน บ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงนะฮะ เราก็ทำให้เร็วที่สุดนะครับ ผมก็จะไปถ่ายคลิปอีกคลิปนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่นะครับ ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ